สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิจิตาพิสุทธิ์สกุลรัตน์ ครูโรงเรียนประถมฐานบินกำแพงแสน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครปฐมเขต1ปัจจุบันสอนวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ โดยสภาพพื้นฐานนะคะเมื่อพูดถึงวิชาภาษาอังกฤษ ผู้เรียนส่วนใหญ่กลัวการเรียนภาษาอังกฤษ เพราะคิดว่าเป็นวิชาที่ยาก ไม่ใช่ภาษาที่ตนเองได้ใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่มั่นใจในการพูดนะคะ แล้วก็กลัวการออกเสียง ประกอบกับเมื่อเกิดสถานการณ์นะคะ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนประถมฐานบินกำแพงแสนนะคะ ต้องเรียนรู้ด้วยรูปแบบออนไลน์ตลอดปีการศึกษา แต่ละครอบครัวเนี่ยมีความแตกต่างกันนะคะในด้านของความพร้อม หรือว่าการเข้าถึงห้องเรียนออนไลน์ ผู้เรียนอาจได้เรียนบ้าง แล้วก็ไม่ได้เรียนบ้างนะคะ ขาดผู้ปกครองช่วยสนับสนุนในการเรียนรู้ ส่งผลให้เกิดภาวะถดถอยทางการเรียนรู้นะคะ หรือ learning loss ทางด้านมิติทางสังคม และด้านการเรียนรู้ เมื่อกลับเข้าสู่ห้องเรียนปกตินะคะ ในปีการศึกษา 2564 เป็นต้นมา ผู้สอนจึงได้พบกับผู้เรียนนะคะ ที่มีภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ภาษาอังกฤษจำนวนมาก ที่ต้องได้รับการซ่อมเสริมเติมสร้างรายบุคคลค่ะ เมื่อสภาพความพร้อมนะคะต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนส่วนใหญ่ไม่ปกติ ผู้สอนจึงตระหนักว่าวิธีการจัดการเรียนรู้แบบรูปแบบปกติเดิมๆนะคะ คงจะไม่สามารถนำมาพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานตัวชี้วัดของหลักสูตรได้ จึงเป็นจุดเริ่มต้นนะคะของการพัฒนาความสามารถในการอ่านออกเสียง และการอ่านประโยคอย่างง่ายนะคะ ผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้สมองเป็นฐาน Brain Based Learning นะคะของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนประถมฐานบินกำแพงแสน จากการคัดกรองผู้เรียนรายบุคคลนะคะ ก็พบว่าผู้เรียนส่วนใหญ่ต้องได้รับการพัฒนาตามมาตรฐานตัวชี้วัดที่ต1.1 ป2/2 นักเรียนสามารถระบุตัวอักษรและเสียง อ่านออกเสียงคำ สะกดคำ และอ่านประโยคง่ายๆ ถูกต้องตามหลักการอ่าน เพราะเมื่อนักเรียนนะคะมีความมั่นใจในการอ่านออกเสียง จะเป็นต้นทุนนะคะทางการเรียนรู้ต่อยอดมาตรฐานตัวชี้วัดต่างๆนะคะได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้น การพัฒนาความสามารถนะคะในการอ่านออกเสียงและการอ่านประโยคอย่างง่ายของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 พัฒนาโดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ใช้สมองเป็นฐาน Brain Based Learning Brain Based Learning นะคะ คือการเรียนรู้ที่ใช้โครงสร้างและก็หน้าที่ของสมองเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ โดยไม่สกัดกั้นการทำงานของสมองนะคะ แต่เป็นการส่งเสริมให้สมองได้ปฏิบัติหน้าที่ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะ ภายใต้แนวคิดที่ว่าทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ ตามขั้นตอนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ 5 ขั้นตอนนะคะ ดังนี้ ขั้นตอนที่1นะคะ Brain Gym หรือว่า Brain Break นะคะ เป็นกิจกรรมที่เน้นการเคลื่อนไหวนะคะของร่างกายในรูปแบบต่างๆ เพื่อกระตุ้นสมองทั้งสองซีกให้ทำงานสัมพันธ์กันนะคะ หรือเป็นกิจกรรมที่กระตุ้นสมองให้รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ตื่นตัวนะคะ ก่อนการเริ่มเรียนในบทเรียนใหม่ๆนะคะ เช่นการวิ่งในสนาม BBL การเคาะแก้วนะคะ หรือว่าการตบมือเป็นจังหวะนั่นเอง
Cat, cat, cat on a hat. Cat on a mat. Cat on a hat. On a cat. Chin.
ขั้นตอนที่2นะคะ Present นะคะ คือขั้นนำเสนอความรู้ข้อมูลนะคะ ครูเนี่ยจะเสนอความรู้โดยใช้บัตรภาพ บัตรคำนะคะ หรือสื่อต่างๆนะคะ ที่เหมาะสมในกับบทเรียนนั้นๆนะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เชื่อมโยงความรู้เดิมกับความรู้ใหม่ค่ะ 3นะคะ Learn Practice นะคะ คือขั้นลงมือเรียนรู้ ฝึกทำและฝึกฝนให้นักเรียนทุกคนนะคะได้ลงมือทำด้วยตนเองจนสำเร็จนะคะ เช่น การฝึกทำแบบฝึกหัดจากใบงานที่มีชีวิตนะคะที่หลากหลายนะคะ การพูดสนทนาประโยคสั้นๆนะคะ กับเพื่อนนะคะ เป็นคู่หรือว่าเป็นกลุ่มนะคะ เป็นต้น
What do you like? I like fish. What food do you like? I like cake.
ขั้นตอนที่4นะคะ summary นะคะ ขั้นสรุปความรู้นะคะ ให้นักเรียนได้สรุปชิ้นงานด้วยตนเองนะคะ เช่น การทำชิ้นงานใหม่ที่เชื่อมโยงความรู้เดิม แล้วก็ต่อยอดความรู้ใหม่ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนที่ 5 apply นะคะ ขั้นประยุกต์ใช้ความรู้ นักเรียนเนี่ยจะสรุปความรู้นะคะ โดยใช้ Graphic Organizer นะคะ หรือ GO ให้เป็นความรู้ความเข้าใจของตนเองนะคะ เพื่อใช้ในการฝึกฝนนะคะ ให้คล่องแคล่วมากยิ่งขึ้น
I have a blue bag. I have a yellow bag. I have a purple rabbit.
She has a yellow mango.
ดังนั้นเมื่อนักเรียนนะคะเริ่มต้นการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ พร้อมพัฒนาสมองทั้งสองซีกไปพร้อมๆกันนะคะ ครูผู้สอนเชื่อว่านักเรียนนะคะจะมีสมาธิในการเรียนด้วยตนเองมากขึ้น รวมไปถึงการได้เรียนรู้ผ่านการเล่นด้วยความสุข และสนุกสนานจากกิจกรรมต่างๆ ตามธรรมชาติของนักเรียนในวัยนี้ จะทำให้นะคะนักเรียนกล้าอ่านออกเสียง กล้าพูด กล้าใช้ภาษาอังกฤษในห้องเรียนและนอกห้องเรียนมากขึ้น และเมื่อผู้เรียนนะคะได้รับการพัฒนาที่มีประสิทธิภาพ จะส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษเพิ่มสูงขึ้นได้อีกด้วยค่ะ
Pizza pencil. This is Pizza. She is a student. She has a red pencil. She says red dog. Put the pizza.